คันนี้เป็น NISSAN TEANA สองจุดศูนย์ XL นะครับ เป็นปี สิบสาม นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ เป็นด้านหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ มาพร้อมด้วยไฟตัดหมอกนะครับ ป้ายทะเบียนกรุงเทพย้ายเข้าให้กรุงเทพเรียบร้อยแล้วนะครับ กระจังหน้าโครเมียมครับ เป็นคล้ายๆตัว V นะครับ ลิ้นหน้าครับมีมาให้นะครับ ตรงนี้เป็นช่องระบายอากาศนะครับ รถเดิมไม่มีชนอยู่แล้วนะครับ เรารับประกันนะครับ เดี๋ยวไล่มาดูเรื่อยๆนะครับ ด้านข้างนะครับ มาพร้อมกับยางมิชลินนะครับ คันนี้ได้ยางมิชลินเลยนะครับ เป็นแม็กเดิมอัลลอยนะครับ อันนี้นะครับ เป็นแม็กของนิสสันเลยนะ ด้านข้างนะครับ มาพร้อมด้วยกันสาดนะครับ ไฟตรงนี้นะครับ มีไฟเลี้ยวที่ตัวกระจกมาให้นะครับ ติดหมดใช้ได้ปกตินะครับ มือจับประตูนะครับ เป็นโครเมียมนะครับ ตัดกับสีรถถือว่าสวยนะครับ อันนี้คือใช้ได้ปกตินะครับ ไม่มีการแตกหักหรือชำรุดใดๆทั้งสิ้นนะครับ ฟิล์มเราติดมาให้แล้วนะครับคันนี้นะครับ ฟิล์มฟิล์มออกซิ่งหน่อยนะครับ แต่ว่าเราติดมาให้กันร้อนอย่างดีนะครับ คันนี้นะครับรองรับน้ำมันนะครับ แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด นะครับ อี ยี่สิบ เติมได้เลยนะครับ ถือว่าประหยัดมากนะครับ คันนี้นะครับ รถไม่เคยติดแก๊สนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ รถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะ คันนี้นะครับ ด้านหลังมาพร้อมด้วยเซ็นเซอร์ สี่ จุดนะครับ ท่อคู่นะครับ ผมไม่มั่นใจว่าลูกค้าเดิมเขาแต่งมาหรือเปล่านะครับ ตัวนี้นะครับ มีกล้องหลังมาให้นะครับ เปิดฝาท้ายนะครับ ตรงนี้นะครับ ปุ่มกดตรงนี้นะครับ สามารถกดได้เลยนะครับ ภายในครับด้านหลังนะครับ ถือว่าเก็บของสะดวกสบายมากนะครับ ถือว่ากว้างนะครับคันนี้นะครับ ตรงนี้มีม่านมาให้นะครับ ไว้สำหรับเปิดปิดเนาะ เก็บของเก็บอะไรชิ้นเล็ก ๆ อย่างเงี้ยครับ ตรงนี้นะครับ ของเขาเลยนะครับ แผ่นนะครับ เป็นเทียน่าของเขาเลยนะ
ข้างในเปิดได้
ข้างในสามารถเปิดได้นะครับ ทะลุของหากันได้นะ สามารถเก็บของได้ปกติถือว่ากว้างนะครับ คันนี้ย้ำอีกทีนะครับ รถเดิมบอดี้เดิมนะครับ ทุกอย่างคือเดิมหมดนะครับ นี่นะครับ ของเดิม ของเดิมอยู่ครบเลยนะ อันนี้นะครับ คือจะเป็นแม่แรงของเขาเลยนะครับ สีเดิมโรงงานไม่เคยกลับสีนะครับ มาที่ด้านข้าง อันนี้เป็นกุญแจรีโมทนะครับ มีกุญแจมาให้หนึ่งดอกนะครับ คันนี้นะครับ ภายในตัวรถด้านหลังนะครับ เป็นเบจนะครับ เป็นสีครีมนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ตรงบานประตูอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถหมดนะนี่นะครับ ผมจะนั่งให้ดูนะ ให้ให้ลูกค้าดูนะครับ คันนี้นะครับ ถือว่ากว้างมากนะ ที่ผมให้ลูกค้าดูนะครับ คือหนึ่งเลยนะครับ ผมนั่งเนี่ย ถ้าเป็นแคมรี่ทรงผู้บริหารนะครับ ก็กว้างบอดี้มันจะท้วมอยู่แล้วนะครับ แต่คันนี้ถือว่ากว้างมาก มีแอร์หลังมาให้นะครับ ตัวรถเป็นสีเบจเบาะหนังนะครับคันนี้นะ อาแผงประตูด้านขวานะครับ ทั้งเออแผงประตูสี่บานนะครับ ด้านหน้าด้านหลังนะครับ ตัดด้วยลายไม้นะครับ ทุกอย่างคือไม่มีชำรุดหรือแตกหักนะครับคันนี้นะ ถือว่าสวยมากนะครับคันนี้นะครับ แล้วก็มาข้างในคนด้านในรถนะครับ ตรงนี้นะครับมีไฟเปิด เพื่อสำหรับการมองเห็นนะครับ ด้านหลังถือว่าไม่กระทบเวลาเปิดกลางคืนนะครับ ไม่กระทบคนนั่ง ไม่กระทบคนขับด้านหน้านะครับแอร์หลังใช้ได้ปกตินะครับ ตรงนี้นะครับ มีช่องเก็บของให้ ตรงกลางครับ มีที่วางแขนให้ครับ แล้วก็มีที่วางแก้วให้นะครับ คันนี้ถือว่าปรับใช้ได้เลยนะครับ ลูกค้าสามารถเอื้อมไปหยิบของได้ ทะลุถึงข้างหลังได้ ตรงนี้คือจะเปิดได้นะครับ ถ้ารถติดแก๊สมานะครับเขาจะมีเจาะรูมาด้านหลังนะครับ แต่อันนี้ไม่เคยติดแก๊ส คือรถเดิม body เดิมเลย แอร์หลังถือว่าสะดวกสบายมากนะครับ ไปต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยครับ ถือว่าปลอดภัยนะครับ ภายในตัวรถนะครับ ด้านหน้านะครับ มาพร้อมด้วยกระจกไฟฟ้าสี่บานนะครับ ปรับมองข้างกระจกไฟฟ้านะครับ ตรงนี้นะครับ มีที่เปิดน้ำมันให้นะครับ มีปรับไฟนะครับ ระดับสามระดับนะครับ ตรงนี้นะครับ คันนี้นะครับได้ระบบเป็น push start นะครับ เหยียบเบรกครับ นี่นะครับ เหยียบเบรกสตาร์ทได้เลยนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multi นะครับคันนี้นะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ เล่นเสียงเปิดเสียงผ่านตรงนี้ได้เลย มีแอร์แบ็กตรงนี้ที่พวงมาลัยให้ฝั่งคนนั่งด้านซ้ายนะครับ เลขไมล์นะครับ ให้ดูชัดๆอีกทีนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ คันนี้นะครับเราดูแลให้อย่างเต็มที่นะครับ คันนี้นะครับเป็นเกียร์ออโต้สี่ speed นะครับ คันนี้เกียร์ออโต้นะนะครับ คอนโซลภายในตัวรถครับตัดด้วยลายไม้ถือว่าสวยมากนะครับ ตัวรถเป็นสีม่วงนะครับ ตามสำเนารถเลยนะ แล้วก็คอนโซลครับสีเบจตัดด้วยลายไม้ถือว่าสวยมากนะครับ คันนี้นะครับ เครื่องเล่นนะครับรองรับ ซี ดี ดี วี ดี เอ็ม พี สาม ใช้ได้หมดนะครับ ตรงนี้นะครับ เอฟ เอ็ม ฟังได้ชัดหมดนะครับ คันนี้มีกล้องหลอดถอยหลังมาให้ ภายในคอนโซลครับ ไม่มีแตกหรือชำรุดใดๆทั้งสิ้นนะครับ ฝ้าบนเพดานนะครับ ด้านบนนะครับ ถือว่าอยู่ในสภาพสมบูรณ์ไม่เลอะไม่สกปรกเพราะเราดูแลให้อย่างดีนะครับ ไฟตรงนี้ใช้ได้หมดปกตินะครับ ตรงนี้เป็นที่เก็บแว่นเนาะ ถือว่าสะดวกสบายมากในการขับนะครับ ในการใช้นะครับ เดินทางไกลก็สบาย คันนี้ผมแนะนำเลยนะครับ มี cruise control ให้นะครับ ระบบเร่งความเร็วอะไรอย่างนี้ครับ มีหมดนะครับ ตรงนี้นะครับ โอ้โห เป็นไงครับ ห้องเครื่องคันนี้นะครับ ถือว่าสวยมากนะครับ ให้ดูได้เลยนะ ห้องเครื่องคันนี้นะครับ คันนี้นะครับมาพร้อมด้วยนะครับ ห้องเครื่องนะครับ เครื่องคันนี้นะครับ สองพัน ซีซีนะครับ เป็นเครื่อง หก สูบนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้านะครับ เกียร์ออโต้ สี่ สปีดนะครับ แบตเราเบิกใหม่ให้นะครับ เป็นแบตของ Panasonic นะครับ ให้ดูคานเดิม บอดี้เดิมนะครับ รถไม่มีชนหนักไฟไหม้น้ำท่วมตัดต่อนะครับ คันนี้นะครับ รถไม่เคยติดแก๊ส ย้ำอีกทีนะ รถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ทุกอย่างถือว่าเดิมหมดนะครับ เราดูแลให้นะครับ จากทางเต็นท์นะครับ ราคา สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ คันนี้นะครับ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท ออกใหม่คันนี้นะครับ มือหนึ่งล้านกว่านะครับ คันนี้ราคาหลักล้านแน่นอนนะครับ คันนี้นะครับ ย้ำอีกที สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท จะผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย นะครับ ประมาณนี้ไม่เกินนี้นะครับ รวมสินเชื่อประกันชีวิตต่างๆนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ เจ็ดพันเจ็ดร้อย เจ็ดพันแปดร้อย ประมาณนี้นะครับ ย้ำอีกทีนะครับ คันนี้ถือว่าสวย รถไม่เคยติดแก๊ส รถผู้นำยินดีเลยนะครับ วันนี้นะครับผมเซลบอสนะครับ ขอลาไปก่อน พรุ่งนี้จะพบกับคันไหนนะครับ เจอกันอีกทีพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ